ดวงชะตาวันที่ 14 กันยายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่ดีสำหรับการแสดงออกถึงความเป็นผู้นำและความคิดสร้างสรรค์ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์จะมีความมั่นใจในตนเองสูง และเต็มไปด้วยพลังงานที่ร้อนแรงดั่งดาวอาทิตย์ ซึ่งเป็นดาวประจำตัว การกระทำที่กล้าหาญและความคิดริเริ่มที่มาจากไอเดียใหม่ๆ จะนำมาซึ่งโอกาสทางการงาน และการร่วมมือที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังความใจร้อน และการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไป ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่นได้ วันนี้จึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการลงมือทำตามแผนที่วางไว้ และการประสานงานกับผู้คน เพื่อผลักดันโปรเจกต์ให้ก้าวหน้า การงาน การงานของคนเกิดวันอาทิตย์ จะมีความโดดเด่นอย่างมาก โดยเฉพาะในงานที่ต้องใช้ภาวะผู้นำ การวางแผน หรือการนำเสนอผลงาน หากมีการสอบสัมภาษณ์ หรืองานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ จะมีแนวโน้มประสบความสำเร็จสูง มีโอกาสได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กร การประสานงานกับผู้คนจะราบรื่น และอาจมีช่องทางการทำงานเสริมเพิ่มเติมเข้ามาได้ด้วย งานราชการ พนักงานบริษัทขนาดใหญ่ หรือกิจการส่วนตัวที่มีความมั่นคง จะได้รับผลดีเป็นพิเศษ การเงิน การเงินมีโอกาสได้รับรายได้เข้ามาอย่างง่ายดาย แต่ในขณะเดียวกัน ก็มีเกณฑ์ที่จะมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นเช่นกัน การลงทุนใด ๆ ในวันนี้ ควรพิจารณาอย่างรอบคอบ ไม่ควรใช้จ่ายตามอารมณ์หรือความอยากได้ชั่ววูบ การเจรจาทางการเงิน หรือการติดต่อเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจ มีแนวโน้มที่ดี หากมีการวางแผนอย่างเป็นระบบ และไม่ใช้ความใจร้อนเข้าตัดสิน ความรักสำหรับคนโสด วันนี้จะเป็นที่หมายตาต้องใจของคนมากมาย มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่เข้ามาสร้างความประทับใจ คนที่เข้ามามีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำและจริงใจ อย่างไรก็ตามควรใช้เวลาในการทำความรู้จักให้มากขึ้น เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นได้สำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะมีความมั่นคง และเต็มไปด้วยความเข้าใจ คนรักจะคอยให้การสนับสนุน และอาจนำโชคลาภมาให้ด้วยซ้ำ ความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น และมีความมั่นคงมากขึ้น สุขภาพ สุขภาพกายโดยรวมแข็งแรง แต่ควรระวังอาการที่อาจเกิดขึ้นจากความเครียด และความใจร้อน เช่น ไมเกรน ความดันโลหิตสูง หรืออาการปวดหัว สุขภาพใจมีแนวโน้มที่จะหงุดหงิดง่าย หรืออารมณ์ไม่นิ่งนัก ควรหาเวลาพักผ่อน และผ่อนคลายความเครียดจากการทำงาน การพักผ่อนให้เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อช่วยให้ร่างกายและจิตใจกลับมาอยู่ในภาวะสมดุล อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคสำคัญที่ทำให้เป้าหมายไม่สำเร็จ คือความใจร้อน และคำพูดที่ตรงเกินไปจนอาจสร้างความขัดแย้งกับผู้อื่นโดยไม่ได้ตั้งใจ การทุ่มเทให้กับการทำงานมากเกินไป อาจทำให้ละเลยสุขภาพ และความสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ สิ่งที่ควรเตรียมความพร้อมในวันนี้ คือการบริหารจัดการอารมณ์ และความคิดให้มีสติอยู่เสมอ รวมถึงการจัดสรรเวลาให้กับเรื่องส่วนตัว และคนใกล้ชิดอย่างเหมาะสม คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ ด้านการงานและการเงิน ควรใช้ความเป็นผู้นำในทางสร้างสรรค์ และไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ การเจรจาควรเป็นไปอย่างมีสติ และคิดถึงผลลัพธ์ในระยะยาว การวางแผนการใช้จ่ายและการลงทุนอย่างรัดกุม จะช่วยป้องกันปัญหาทางการเงินได้ ด้านความรักและความสัมพันธ์ ควรลดความเอาแต่ใจตนเองลงบ้าง และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรักมากขึ้น การทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยลดความขัดแย้งได้ การเสริมดวง การทำบุญเสริมดวงสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ที่เหมาะสมในวันนี้ คือการถวายของที่เกี่ยวข้องกับแสงสว่าง เช่น หลอดไฟ เทียน น้ำมันตะเกียง หรือบริจาคค่าไฟให้วัด นอกจากนี้ การบูชาพระพุทธรูปปางถวายเนตร หรือพระพุทธชินราช จะช่วยหนุนนำให้ชีวิตก้าวหน้า และมีชัยชนะเหนืออุปสรรคได้